นี่ครับ กุ้งก้ามแดงทอด เลี้ยงกินได้ เลี้ยงขายก็เป็นรายได้เสริมที่ดีนะครับ ถ้าใครอยากจะหารายได้เสริมช่วงเนี้ย สวนกระแสมากกุ้งก้ามแดงอะ ราคาโคตรดี ไม่รู้ว่าดีที่ผมคนเดียวหรือเปล่า <laughs> พวกนี้มันนิ่ม ไอ้ที่ให้เห็นเนี่ย ทอดมานะ ทอดมา แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย อร่อย แค่นี้อร่อยเลย เพราะว่าเนื้อมันหวาน แล้วก็ เกลือก็เค็มๆ พวกนี้ตายระหว่างขนส่งนะ เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย เอาไปส่งลูกค้าแล้ว วันนี้วันพระไง ตัวมันก็เลยนิ่ม นิ่มก็เลยถูกเพื่อนทับตาย ก็เอากลับมาทอดกิน อร่อย